ของเจ๊ไม่เอาเล็กเลย จริงเหรอ
นะครับวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับการระดมกวาดล้าง
ใช่ไหมท่านครับ
นี่ตัวนี้ โอเค นะครับเป็นการแถลงข่าว เกี่ยวกับการระดมกวาดล้างยาเสพติดนะครับแล้วก็อาวุธปืนอาวุธสงคราม ของ ตำรวจภูธร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับการปฏิบัติทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ร่วมกับฝ่ายทหารนะครับได้ร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ของท่านแม่ทัพภาค 4วันนี้ท่านรองแม่ทัพมาเป็นตัวแทนท่านแม่ทัพนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เข้ามาร่วมนะครับในส่วนของผมนั้นมีผมกับท่านรองสมชายบุตรถนอมนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับได้มาร่วม แถลงข่าวเป็นสักขีพยานให้ เห็นว่าการปฏิบัติของหน่วยนะครับสามารถที่จะ ตรวจจับ อย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยนะครับ มีเป็นจำนวนมากนะครับยาเสพติดเนี่ยสามารถจับกุม ยาเสพติดเนี่ยรวมทุกข้อหาเนี่ยได้ทั้งหมด 183 ราย ผู้ต้องหา 199 คนนะครับในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนนะครับเพียงไม่กี่วันเนี่ยเราสามารถจับกุมได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ข้อหาสำคัญ ก็คือข้อหาผลิตจำหน่าย และก็ครอบครองเพื่อจำหน่ายเนี่ย จับได้ถึง 66 รายนะครับผู้ต้องหา 78 คนนะครับของกลางที่สำคัญก็คือ มียาบ้าทั้งหมด 8,900 กว่าเม็ดนะครับยาไอซ์284 กรัมนะครับกัญชา แห้งนะครับ28 กรัมกัญชาสด 5 กรัมนะครับพืชกระท่อมอีก 198 กิโลนะครับแล้วก็น้ำกระท่อม 40 ลิตรนะครับจับกุมคดีสมคบ สนับสนุนช่วยเหลือเครือข่ายได้ทั้งหมด 6 เครือข่ายนะครับผู้ต้องหาทั้งหมด 21 คน นะครับตรวจยึดทรัพย์สินต่างๆ 9 รายนะครับมูลค่าทรัพย์สินที่เรายึดไว้ทั้งหมด 12 ล้าน 2 แสนกว่าบาทครับก็ถือว่า เป็นการปฏิบัติที่ได้ผลอย่างยิ่งนะครับก็ต้อง ขอบคุณเพราะว่าเรื่องนี้นะครับปืนอาวุธปืนอาวุธสงครามยาเสพติดเป็นนโยบายสำคัญของคณะรักษาความสงบนะครับแห่งชาตินะครับและก็ท่านแม่ทัพภาค 4เพื่อครั้งที่ได้มอบแนวทางปฏิบัติพวกเรานั้นอยากให้พวกเราได้ร่วมปฏิบัติบูรณาการกันนะครับเป็นภาพของการปฏิบัติทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหารนะครับเราก็ได้ดำเนินการเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนครับ ท่านรองแม่ทัพมีอะไรจะ พูดไหมครับ
นะครับก็คงไปเป็นไปตาม รถแมพนะครับที่ทางหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติท่านได้ให้นโยบายไว้ นะครับก็คือก่อนที่จะเดินรถแมพ3ขั้นด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของขั้นการปรองดองขั้นการปฏิรูปแล้วก็ขั้นการเลือกตั้ง นะครับก่อนที่จะดำเนินการ รถแมพนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของการปราบปรามในเรื่องของอาชญากรรมอาวุธสงครามยาเสพติดต่างๆนะครับให้หมดสิ้นไป นะครับก็โดยมีการบูรณาการกำลังกันทุกฝ่าย นะครับทั้งในส่วนของพลเรือนตำรวจทหารทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เพื่อที่จะสร้างสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัยให้มันเกิดขึ้นก่อน นะครับปัจจุบันเราก็คงจะเห็นว่าในพื้นที่ภาคใต้เรานะครับทุกโรงพักนะครับทั้งในส่วนของภูธรจังหวัดแล้วก็ภูธรภาคนะครับก็สนองตอบนโยบายแล้วก็มีการดำเนินการนะครับทุกโรงพักทุกจังหวัดนะครับตามที่เราได้เห็นในวันนี้นะครับก็คิดว่า อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทำให้บ้านเมืองเรามีความสงบนะครับปราศจากโจรผู้ร้ายปราศจากในเรื่องของอาวุธสงครามยาเสพติดต่างๆนะครับแล้วก็แผนการปรองดองก็คงจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าครับผม
ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณนะครับที่มีพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ ในการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับต้องกราบเรียนว่าสิ่งที่สามารถทำได้ใน ทุกวันนี้นะครับถ้าหากพ่อแม่พี่น้องให้ความร่วมมือในการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับต่างๆก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับให้ตรงเป้าหมายและก็ถูกคนถูกนะครับถูกคนมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับผู้ที่ให้ข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างยิ่งประการที่สองก็อยากจะเชิญชวนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามประกาศคสช.ผู้ที่ครอบครองอาวุธสงครามนะถ้ายังไงก็มามอบให้กับเจ้าหน้าที่เสียก็จะเป็นการที่ท่านจะได้ไม่มีความผิดก็ขอ กับขอความร่วมมือนะครับคนที่ครอบครองอาวุธสงครามไว้นะครับผมว่าถ้าหากติดต่อไม่ได้ก็ประสานผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับแล้วก็มามอบโดยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับนั่นเป็นสิ่งที่อยากจะขอความร่วมมือฝากสื่อมวลชนช่วยกระจายเรื่องนี้ด้วยสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับและขณะนี้สภาวะต่างๆเราก็ทราบว่ามีคนที่ยังมีความคิดที่จะนำยาเสพติดมาเผยแพร่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชผมก็กราบเรียนผ่านสื่อมวลชนว่าในขณะนี้เราจะใช้เงื่อนไขตามกฎหมายที่ได้เอื้ออำนวยในการทำงานนะครับและก็ลุกเรื่องยาเสพติดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เรามีหน่วยกำลังทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองจับมือกันและใช้สภาวะซึ่งเราคิดว่าจะเป็นสภาวะที่ได้เปรียบอยู่ในขณะนี้คือการเป็นข้อแข็งนะครับก็คือการใช้กฎอัยการศึกนะครับในการที่จะดำเนินการปราบปรามยาเสพติดนะอย่างเข้มงวดนะครับเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทั้งแม่ทัพภาคที่ 4 และผบ.ทบ.ได้สั่งกำชับทุกส่วนราชการเอาจริงเอาจังในเรื่องยาเสพติดนะครับไม่ว่าสภาวะของนะครับการบังคับใช้กฎหมายอยู่นะครับก็ฝากให้ผู้คนได้ ให้ความร่วมมือนะครับในการชี้เบาะแสต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้การ เผยแพร่ยาเสพติดของบ้านเราเนี่ยจะได้ลดน้อยถอยลงครับต้องกราบขอบคุณทุกฝ่ายไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับก็ พวกเราสื่อมวลชนคงจะได้เห็นนะครับแล้วก็นี่การเป็นการปฏิบัติการ ในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนนะครับการปฏิบัติการครั้งนี้ก็ถือว่าได้ผลนะครับแล้วก็เมื่อการประชุมเมื่อวันที่ 3 เนี่ยนะครับที่ผมประชุม ตำรวจผมนะครับผู้กับ หัวหน้าสถานีทุกสถานีนะครับผู้การจังหวัดรองผู้บัญชาการได้พูดกันได้ประชุมกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเราได้พูดกันชัดเจนแล้วนะครับว่าเรื่องยาเสพติดจะเป็น มาตรการที่สำคัญที่เราจะดำเนินการนะครับในช่วง นี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เราจะร่วมกับทุกฝ่ายนะครับดำเนินการทั้งในเรื่องการป้องกันในเรื่องการปราบปรามและก็ในเรื่องการที่จะสกัดกั้นอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับ ก็ฝากไปถึงผู้ค้านะครับถ้ามีอาวุธปืนอยากสู้ตำรวจเชิญนะครับก็ผมได้บอกกับทุกฝ่ายไปแล้วนะครับว่าถ้าตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับมีการต่อสู้กับพวกแก๊งยาเสพติดนะครับแล้วเราสู้ชนะยิงเขาตายได้เนี่ยผมให้รางวัลศพละ 20,000 นะครับก็เป็นมาตรการที่เข้มข้นที่เราจะใช้ต่อไปนะครับ
ท่านครับ การขอความร่วมมือจากประชาชนเนี่ยเรามีศูนย์กลางที่ประชาชนได้แจ้งเข้ามาเพื่อง่ายๆเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้ง่ายที่สุดได้ยังไงบ้างครับ
คือง่ายสุดเนี่ยก็คือของตำรวจเนี่ยครับ191นี่แหละนะครับ191เนี่ยเป็นศูนย์วิทยุที่ ศูนย์ที่เราปฏิบัติ 24 ชั่วโมงนะครับเป็นทุกผัดนะครับทุกส่วนของส่วนอื่นๆเนี่ยก็มีนะครับจะเป็นของทางหลวง1193อะไรก็มีแต่ที่ง่ายสุดอยากให้ชาวบ้านจำง่ายๆคือ191นะครับ191เลย
การปฏิบัติตามคำสั่งของกฎอัยการศึกมันน่าจะมีจุดศูนย์รวมที่คือจะพาไปประชาสัมพันธ์แจ้งชาวบ้านเพื่อที่ชาวบ้านจะได้มั่นใจในการแจ้งเข้ามาและการนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทหารหน่วยทุกหน่วยได้หมดนะครับก็คือแต่จริงๆเรื่องยาเสพติดเนี่ยแจ้งมาเถอะนะครับเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นภัยต่อลูกหลานอยู่แล้วนะครับเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองอยู่แล้วนะครับเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับทุกหน่วยเต็มที่ผมเชื่อว่าไม่มีหน่วยไหนที่ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ นครศรีธรรมราชเนี่ย พวกค้าก็รุนแรงนะครับครั้งก่อนสู้ตำรวจ เดือนก่อนโน้นก็สู้ไป3รายนะครับก็ยิงต่อสู้ตำรวจตำรวจก็ยิงตายไป3คนนะครับ
การทำงานบูรณาการร่วมอย่างเงี้ยเราตั้งเป็นชุดเฉพาะกิจอะไรขึ้นเป็นที่ชัดเจนไหมระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วน
ที่นี่นะการปฏิบัติเนี่ยเป็นรูปแบบที่ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้การเขาไป เล่าให้ฟังมีการตั้งจุดร่วมกับทหารแต่ละโรงพักเนี่ยเปลี่ยนเวลากัน เดี๋ยวให้ผู้การเล่าให้ฟัง
ครับสำหรับของนครศรีธรรมราช ท่านแม่ทัพ ได้มอบให้ท่านรองแม่ทัพในการบูรณาการกำลัง โดยทุกโรงพักเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร แน่ชัด ว่าจะมี ทหารประจำเหมือนว่าประจำโรงพักเลยก็ว่าได้ แต่เวลาตำรวจจะไปตั้งด่านเวลาไหนก็ตามที จะมีเจ้าหน้าที่ทหารมาร่วมด้วยทุกครั้ง มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่สถานการณ์เพราะเราจะตั้งด่านไม่เป็นเวลา จะรอไปดักจับอะไม่ใช่ว่าตั้งแบบตามรูทีนตั้งเพื่อหวังผลเพราะฉะนั้นเราจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นอสทางปลัดอำเภออะไรต่างๆเนี่ยไปร่วมด้วยแล้วเราไม่ได้เป็นฝ่ายข่าวจากตำรวจอย่างเดียวเราจะมีสายข่าวทางอสทางปลัดอำเภอแล้วทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารเองถ้ามีข่าวก็เอาข่าวมาแชร์กันเพื่อที่จะตั้งด่านแล้วก็นอกจากด่านแล้วยังมีแผนปิดล้อมตรวจค้นด้วยนะครับก็ชัดเจนครับ เราได้ผลมาของเราเนี่ยตั้งจริงๆแล้วทำจริงๆแล้วได้ผลจริงครับ
นะครับ ท่านรองท่านอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ท่านผู้การครับ จากการที่ท่านไปปิดล้อมจับกุมคิวแท็กซี่ครับป้ายดำที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีในส่วนของภาค8นะครับมีจังหวัดอื่นโดยเฉพาะจังหวัดนครนะครับมีรายงานบ้างไหมครับว่า มีการตั้งคิวมืดอะไรครับโดยเฉพาะรถสองแถวนะครับดูแล้วจะค่อนข้างที่จะมีปัญหามากครับ
ในส่วนของจังหวัดอื่นๆในเขตภาค 8 นะครับ ยังไม่รุนแรงครับปัญหาเชื่อว่าในระดับท้องที่เขาจัดการได้ครับที่ภูเก็ตที่ผมไปดำเนินการเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่รุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องมานับ10 ปีนะครับต้องใช้การสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับเอาทีมสืบสวนสอบสวนชั้นดีของภาคนะครับแล้วก็ของชุดขยายผลยาเสพติดเนี่ยลงไปฝังตัวตั้ง 3-4 เดือนอันนั้นเป็นการ ดำเนินการเรื่องของการเป็นอ้างยี่ซ่องโจรนะครับลวงเหนี่ยวกักขังทำร้ายนะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นการใช้อิทธิพลนะครับภาค 8 เลยจำเป็นต้องไปดำเนินการนะครับแล้วก็เราต้องใช้กำลังจำนวนมากทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหารรวมแล้วพันกว่านายขณะนี้ก็ปัญหาก็ ทุเลาเบาบางลงไปนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สามารถที่จะคุยกับองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือคิวต่างๆก็ได้จนหมดนะครับก็เป็นรูปแบบที่เราดำเนินการเฉพาะในพื้นที่ที่มันมีปัญหาอย่างมากครับ
จะรวมถึงในส่วนของการจัดระเบียบด้วยไหมครับท่านครับ จังหวัดนครจะมีปัญหาในเรื่องของรถสองแถวนะครับจะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ครับท่านครับ
เดี๋ยวตรงนี้ท่านผู้การคงรับไปดูครับผมครับ
เรื่องการปรองดองครับทางกองทัพตอนนี้ เริ่มมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำให้สร้างความมั่นใจว่าเรา เริ่มจะสลายสีเสื้อเริ่มที่จะสมานฉันท์อะไรตรงนี้ครับ
ในส่วนของเรื่องแผนปรองดองนะครับก็ปัจจุบันนะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งในเรื่องของเจตนารมณ์ นะครับเจตนารมณ์ของหัวหน้าคสช. ก็คือในเรื่องของการ ขจัดในเรื่องของความ หวาดระแวง ต่างๆนะครับการสลายสีเสื้อ แล้วก็สร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน ขึ้นมาจนถึงระดับชาตินะครับไอ้นี่คือเจตนารมณ์ของหัวหน้าคสช.ก็ในส่วนของการปฏิบัตินั้นนะครับก็มีการจัดตั้งในทุกระดับตั้งแต่ในระดับส่วนกลาง นะครับแล้วก็มีในระดับภาค นะครับและระดับจังหวัดแล้วก็ในระดับอำเภอ ในส่วนของการดำเนินการนั้นนะครับก็ทางมหาดไทยนะครับก็ได้ มอบให้ทางจังหวัด มีการจัดตั้งศูนย์ปรองดองจังหวัดแล้วก็อำเภอก็เป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยอำเภอ นะครับรูปแบบของการดำเนินการนะครับก็คงจะเป็นการ ทำคู่ขนานกัน ซึ่งในปัจจุบันที่เราเห็นก็คือในเรื่องของการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับมีการจัด ดนตรีไปแสดงนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความสุขในขณะเดียวกันในเรื่องของการปรองดองนั้นนะครับปัจจุบันทางจังหวัดทางอำเภอก็ได้จัดกิจกรรมนะครับในการที่จะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นนะครับรูปแบบของกิจกรรมนั้นก็คงหลากหลายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการสร้างความปรองดองในเรื่องของทางการเมืองทางเศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆนะครับปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการดำเนินการกัน ส่วนไหนนะครับที่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยปรองดองได้นะครับยุติได้ก็ยุตินะครับในส่วนที่ไม่สามารถยุติได้อำเภอก็จะส่งขึ้นมาที่จังหวัด จังหวัดก็จะส่งมาที่ภาคภาคก็จะส่งไปที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็จะไปรวบรวมเพื่อสู่ขั้นที่2คือในเรื่องของขั้นการปฏิรูปต่อไปนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของแผนปรองดองที่เราดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน
ในภาคใต้ยังมียุคมีป้ายที่ค้างเก่าอยู่ไม่ว่าจะปิดเพื่อเปลี่ยนเพื่ออะไรมากอยู่อะไรตรงนี้ถ้าหากว่าจะมีการละลายพฤติกรรมเหล่านี้ ป้ายเหล่านั้นต้องปลดต้องอะไรไหมฮะ
ผมว่าในเรื่องของความปรองดองนะครับก็ตามเจตนารมณ์ก็คือจะไม่มีสีเสื้ออะไรต่างๆนะครับจะมีเพียงแต่ พวกเดียวกันนะครับก็คือคนไทยด้วยกันนะครับเชื้อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับต่อไปในเรื่องของป้ายอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วสร้างความแตกแยกอะไรต่างๆนะครับผมว่าประชาชนในพื้นที่ก็คงจะเข้าใจ นะครับ
ขอบคุณมากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกตำรวจทหารฝ่ายปกครองเราด้วยเลยกันนะครับ
ตรงนี้ก่อน <coughs> นพนพนพพ เอามารักษาพื้นที่ไว้
ตรงนี้มีรถใครเจ้าของนี้
ระวังหายนะ
รักษาพื้นที่ไว้
ปืน
นพไหนนพดาวนพดูพื้นที่ไว้ก่อน ดูพื้นที่ไว้ดูพื้นที่ไว้เดี๋ยวเอาทีละท่านใครรับผิดชอบสิ่งไหนเฉพาะสิ่งนั้นพออย่าเกิน
ปืนดีๆเยอะงั้นเนี่ย
กล้องเยอะแยะไม่หาย
นี่บอย
ส่งไปตรวจบ้างแล้วเมื่อกี้นี้
นี่วิลาอยู่นี่แล้วแกบอกเก็บไว้แก
มา
ส่งไปตรวจบ้างแล้ว
เดี๋ยว
นี่
เอาของ
มีรถ นี่ มันมีรถเก๋งรถอะไรที่เอามาจอด
นี่ครับนี่ซ้ายขวานี่ครับ
นี่เป็นมันมีรถของกลางที่มาด้วยเนี่ย
ไหนรถกลางไหน รถเก๋งใครเอาไปใช้ ฮะ
นี่ครับ15 คัน
นี่คือรถเก๋ง
นี่ของกลางที่เราติดไว้ของกลาง
นี่ครับ
แล้วฝั่งนู้นด้วย
ที่รถยนต์เนี่ยนะครับ รวมแล้วทั้งหมดประมาณ12 ล้านนะ2 ล้านบาท
ของกลางอย่าเพิ่งเอาคืนครับรอสักครู่นะ
ตรงนู้นจะเป็นทั้งมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์อีก10
อ่ะ
กว่าคัน
ไหนมอเตอร์ไซค์รถยนต์
ซ้ายมือนี่ครับผมเนี่ย
โอ้เยอะกันนะ
ครับผม
เยอะครับ คือเรา
ขอดูเป็นกำลังใจก็หน่อย
ระดมไง
อ่ะ
พิเศษ
พิเศษ
ทั้งหมดเนี่ยรถยนต์
อ๋อเนี่ย
อยู่ตรงนี้และมอเตอร์ไซค์
เอานี่ถ่ายอย่างนี้เห็นชัดดี รถยนต์นี่รถยนต์ นะครับ ท่านประธานครับเจครับ
ท่านไปอยู่ทางนี้ย้อนแสงครับ
ย้อนแสงเอาทางนี้ เชื่อสื่อ ตรงนี้นะ
น้องท่านรองไหมครับด้วยนะ
เนี่ย รอครับ
มาตรการเนี่ยพรบมาตรการ
นี่นะครับ นี่คือจักรยานยนต์ ไอ้คันนี้น่าสนใจ
มาจากจับไอ้2 กิโลเมื่อปีที่แล้ว
ของกลางดูให้ดีนะครับอย่าให้หยิบของคนอื่นมันครับบางทีไม่ใช่ตั้งใจแต่ไปหยิบผิดครับ
นะครับแล้วก็มาขยายผลจับได้ของกองศึก
สืบนะ
ครับศึกนคร
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
เชิญท่านไปทับครับ
เอาให้แน่ใจก่อนนะครับของเป็นของตัวเองอย่าให้ผิดก่อนนะ
ได้ขอบคุณมากครับ
ตามไหนดีตามไหนดี ตามดี ตามร่วมมาเลยนะ
คือวันก่อน ที่อะไรไอ้บูน่ะแกไปเป็นเจ้าภาพประชุมแกดูแลเรื่องนี้
ทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่
พี่บุญพุทธยาแกบอกแกอยากให้บูรณาการกัน
ไปรับของกลางด้วยครับทุ่งใหญ่
เราบอกให้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอารูปแบบเนี้ย
เจ้าหน้าที่ของกลางดูดีนะครับ
เป็นรูปแบบที่
อย่าหยิบผิดนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประชุมตอน 10 โมง ของผมก็จะ ไม่ก็จะลิงก์ไอ้ เนี่ย conference นะ
เพราะพรตั้งด่านมากที่สุด 10 กว่าจุด เกือบ10 กว่าจุดทหารร่วมกัน 50 กว่า 60 กว่าทุกวัน สะดวกเพราะว่าเรามีตัวแทนของแต่ละฝ่ายโทรหากันบอกตั้งเวลานี้เวลานี้
สะพานครับปฏิบัติ
พออันนี้ได้ดีนะคนที่ยังส่งรถให้
ป้ายของกลางนาบอลครับนาบอล
ก็อยากนี่มันบอกขอไปเลยนะ
นาบอลป้ายของกลางไหน
ที่สองที่สองที่มันบอก